กลับบ้านรอบนี้ มีงานครับมีงาน เก็บยางพาราครับ เก็บยางพาราไปขาย พรุ่งนี้ วันนี้เก็บขึ้นรถก่อน รอบนี้พ่อบอกไม่ถึงสิบห้าวันได้สิบกระสอบ ดูบรรยากาศครับในสวนครับ บรรยากาศในสวนยาง ยกกระสอบครับเดี๋ยวมืด ตอนนี้ก็ สี่โมงแล้วสี่โมงเย็นแล้ว ยังเก็บไม่เสร็จเลยครับนี่ คนเก็บอยู่นู่น นี่ครับ เก็บต่อครับเก็บต่อ พ่อเป็นคนละขับ เราเป็นคนละยก อีกอีก อีกพ่อ ได้มากี่กระสอบแล้วเนี่ย สองสี่หกเจ็ดกระสอบแล้วครับเจ็ดกระสอบแล้ว ยังไม่หมด มาดูกันนะจะได้กี่กระสอบกัน ยังเก็บไม่เสร็จครับยังเก็บไม่หมดเลย ไก่โหดพ่อไก่โหด <laughs> ไปตรงไป ไก่ครับ พ่อ นี่ สิบกระสอบ สิบวัน เดี๋ยวไปขายดูครับว่าจะหนักกี่กิโล จะได้หนักสักเท่าไหร่ บอกตรงเลยว่าหนักมากเลยครับกระสอบต้องยกสองคน จะไปส่ง โรงงานครับว่าจะหนักเท่าไหร่ อันนี้ขับ ตัวนี้ตัวแรงมาแต่จะขับตัวนี้กลับ <laughs> พ่อให้ขับไปส่ง พ่อจะให้ไปขายให้ บรรยากาศครับบรรยากาศสวนยาง มีเยอะครับมีพอได้กรีด นี่นะครับขับตาม คนพาไป ที่รับซื้อยางนะครับ อ่าเขาจะพาไปที่ไหนเพราะผมเองก็ไม่เคยไป <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ครั้งแรกที่จะเอายางพาราไปขายให้พ่อ นี่นะครับบรรยากาศแถวบ้านผม บรรยากาศ ยามเย็น อันนี้คือเอาไปยังไม่ได้ขายนะครับจะเอาไปลงไว้ลงไว้ที่ร้านรับซื้อแล้วก็เอาง่ายเหมือนเหมือนว่าไปต่อคิวไปต่อคิวไว้ พรุ่งนี้ก็ค่อยออกมาดูว่า จะได้กี่กิโล จองคิวไว้ก่อนเพราะว่า ถ้าไปสายหรือว่าไปช้าคิวก็จะยาวแล้วก็เราจะได้ขายช้า ครับขับรถไปเรื่อยๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าถึงที่เดี๋ยวมาดูต่อว่าที่ขายยางเขาเป็นยังไง สถานที่ที่เอามา รอช่างขายจะมีนายทุนมีนายทุนมาช่างพรุ่งนี้ อันนี้ จองคิวไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่าง นะครับจบคลิปกันเลยนะครับสวัสดีครับ